สวัสดีจ้าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องมาตกปลาจ้า เฮาก็จะใส่ไส้เดือนจ้าพี่น้องเป็น แอเหยื่อตกปลาจ้าพี่น้อง นี่จ้า ไส้เดือนนี่ เฮาก็ได้ซื้อเอาได้จ้าพี่น้อง เขาจะเฮ็ดมาขายกระป๋องซ้ำนี่นะกระป๋องละ ห้าสิบโคนสวีเดนจ้าพี่น้อง มีบ่หลายได้จ้าพี่น้อง เขาจะใส่ไว้แบบนี้ ถ้าเฮาตกบ่เบิดจังซี่เฮาก็เอา ปิดฝาไว้ แล้วเฮาก็เอาไปเข้าตู้เย็นไว้นะจ้าพี่น้อง ก็ เก็บไว้ บ่เป็นหยังจ้ากระป๋องนี่เกือบสองร้อยบาทนะจ้าพี่น้อง มาตกปลา เฮาต้องได้อัน ซื้ออัน เหยื่อไส้เดือนมาพร้อมจ้าพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านเฮามันนั่น มันหาบ่ได้แม่จ้าอันนี้เขาจะเฮ็ดมาขายนำห้างพี่น้อง ก็ได้ไปซื้อเอา
Ja, det gick fort. Ja, kom här.
อุ้ย
<laughs> Pappa. <laughs> Ja, på't igen. Kan du gå och hämta Mina nu när hon är tyst?
Ja.
Tack. Jag har en bredvid foten också.
ดูอะไรดิบังโซ่โอ้นี่หน้ามันอยู่
Mm.
Nina, lägg av. Kasta in och kom hit och vänd. <laughs> Kom här Kira, här regnar det inte. Kom här. Här kan det vara. Ja. Oj.
ฝนตกจ้าพี่น้อง ตกแห้งพร้อมจ้า มวนมวนจ้าพี่น้อง ได้ปลาแต่กับโตบ่ใหญ่ดอกจ้าพี่น้อง แต่ว่า มาตกมวนมวนไหม จ้า
Var?
Tyvärr har ingen, du tar blanda den. Blanda in, ingen fara.
Oj, nu, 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 snart har vi ingen kamera.
นี่นะ
Lite varm källa.
จ้าพี่น้องเบิ่งนางมีหน้าแล้วนางเฝ้าเบ็ด เว้ายากยากพี่น้อง แล้วสิว่าแม่นเฮาเล่นน้ำเล่าเด้นั่น Vi har mjölk också.
Ja, men det är kallt redan så det behövs ingen mjölk. Tänk om kunde ramla i den jävla hunden.
Mm. Stuck.
Mm.
ฝนก็ตกตลอดพี่น้อง ตอนออกบ้านฝนเศร้าตกแล้วเด้ พ่อขับรถออกมา สักสักน้อยนึงอ่ะจ้าฝนก็เริ่มตกมาอีก เมื่อนี้ก็เลยพากัน ว่าฝนตกบ่เข้าป่าบ่เก็บบลูเบอร์รี่บ่เก็บเห็ดก็เลยพากันมาตกปลาจ้าพี่น้อง นี่นะ kan du kan du stanna? Sitt.
จ้าพี่น้อง โอ้ยโอ้ยได้อีกแล้วจ้า ปลานี่ถ้าโตใหญ่น่ะจะแซ่บแซ่บได้จ้าพี่น้อง ไอ้เขากลางบ่หลายน้ำจ่าปลาเนี่ย
Jättesvårt att se.
จ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาตกปลาท่ามกลางบรรยากาศ ฝนตกเนาะพี่น้องกะ เย็นๆเปียกๆชื้นๆจักหน่อยจ้าพี่น้อง กะอากาศก็จะประมาณนี้จ้า หนองน้ำตกปลา ติ๊ดติ๊ดติ๊ดจ้ะโอ้ย ได้แล้วพี่น้องได้แล้วโอ้ย มีนา รอ ตัวน้อยๆซ้ำนี้เขาก็จะไปอันบางคนเพิ่นก็จะเอาไปเฮ็ดปลาร้าแม่จ้าพี่น้อง แต่ส่วนตัวนี้ก็สิเอาไปเฮ็ดปลาแห้ง ตากแห้งทอดนะแม่จ้าพี่น้องเอาไปเฮ็ดปลาแดดเดียว ทอด ก้างเขาบ่หลายนำจ้าพี่น้อง หรือเขาเอาไปอัน ไปหมกไปปิ้งไปทอดได้ซุอย่างเหรอจ้าพี่น้อง นั่นแม่น
Mm.
มีหน้ามีหน้า จ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้พาพี่น้องมาตกปลากะ เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะกะมาแบบอัน ฝนตกเนาะพี่น้องอากาศเย็นๆ ฝนตกลิ้นจ้ะกะบ่ได้ตกแห้งปานใดจ้าพี่น้อง เดี๋ยว จังใดกะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปในเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปสำหรับคลิปนี้กะ สวัสดีจ้า